สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับอโกนิมานะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยบางคนบอกว่าออกดอกดีหรือเปล่านะคะ อันนี้อโกนิมาที่บ้านดาวก็เริ่มออกดอกนะคะนี่อย่างต้นนี้นะคะ ออก2ดอกเลยค่ะ แล้วก็นี่ ต้นนี้นะคะนี่อันนี้รับเงินรับทองนะก็ออกดอกเหมือนกัน นี่นะคะ รับเงินรับทองที่เราเห็นนะก็มีอยู่สองต้นแล้วนะที่ออกดอก นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ออกดอกนะคะ ช่วงนี้เขาจะออกดอก นี่อันนี้เฮงเฮงเฮงนะคะ ออกดอก สำหรับบางคนนะคะ สงสัยว่าออกดอกเนี่ย เราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างนะคะสำหรับอโกนิมาที่ออกดอกแบบนี้ ข้อดีของอโกนิมาที่เขาออกดอกนะคะ ถ้าเราเห็นดอกแบบนี้นะคะ ก็คือว่าเขากำลังจะต้นเนี่ยเขาสมบูรณ์ดีนะ แล้วคือเขากำลังจะแตกหน่อเพิ่มค่ะ และบางคนนะคะสงสัยว่าถ้าออกดอกอย่างนี้เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง ดาวก็เลยบอกเลยนะคะ ว่าถ้าออกดอกแบบนี้ ใบใหม่ที่เขาออกมาเนี่ยมันจะเล็กลงนะคะ อย่างนี้เห็นไหมอันนี้เขาเริ่มจะออกดอก จะให้ดูเริ่มออกจะมีดอกนะคะ ใบใหม่มาจะเล็กลงแบบนี้ค่ะ แต่เราไม่ต้องกลัวนะก็คือต้นเขาสมบูรณ์ดีเขากำลังจะแตกหน่อใหม่นะคะ และสำหรับบางคนนะคะที่สงสัยว่าเราสามารถผสมเกสรได้หรือเปล่า ขอบอกเลยว่าผสมได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยอโกนิมาที่เราปลูกแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่มีเกสรตัวผู้ค่ะ ที่ไม่มีเกสรตัวผู้นะคะ ก็คือแบบว่าไม่มีละอองเกสรนะ แต่ถ้าเรามีแบบว่าหลายๆสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์อื่นบางสายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีนะ ก็ลองเอามาผสมกันได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็มักจะทำการเด็ดนะคะ หรือว่าตัดดอกออกไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้อาหารที่ส่งมาเลี้ยงเนี่ย ไม่ไปเลี้ยงที่ดอกนะคะ เพราะว่าถ้าเวลามีดอกเนี่ยก็คือใบเขาจะเล็กลงอย่างที่เห็นไปนะคะ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็จะทำการตัดดอกออกมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราจะขยายพันธุ์เนี่ยเราสามารถที่จะตัดกิ่งเอาไปชำเนี่ยจะได้ต้นใหม่ที่สวยสมบูรณ์มากกว่าค่ะ และอโกนิมานะคะก็สามารถที่จะทำการขยายได้หลายแบบเลยค่ะ และสำหรับอโกนิมาบ้านใครนะคะที่ออกดอกเนี่ยเราก็ลองผสมเกสรเล่นๆดูกันก็ได้นะคะ หรือว่าจะตัดทิ้งแบบนี้แบบที่เราตัดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราบอกเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ เวลาอโกนิมาออกดอกก็จะได้ไม่ต้องสงสัยกันนะว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ ก็มีทั้ง2ตัวเลือกเลยค่ะ ว่าเราจะปล่อยไว้เพื่อรอทำการผสมเกสรดูหรือว่าอาจจะตัดทิ้งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ